We going till the break of dawn. From the warehouse to the rave spot, keep the vibe strong. Keep
โอเค ไม่มีใครสู้ skill เราได้แน่ ก็อย่าเพิ่งเด็ดก่อน ขอฟันในตัวข้อจัดอินก่อน แจกฟรีหนู เพิ่งได้เอ็กซ์ลอตมากิน ไอ้เพิ่งได้เอ็กซ์ลอตมาแดก โอ้ยเอ็กซ์ลอตมาดิตามมา ตามมาตามมา ตามมา ตามมา ตามมานะ ไปเล่น ไม่ต้องทำร้ายหรอกคน กูจะย่อให้มัน แล้วจะให้ยามันแทน ลูกกู
First blood.
แล้วกันนะ No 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 no.
Triple kill.
จะไม่เก็บนะเราจะชื่อเกาะแทน จะหาเขาให้เห็นแล้วเราจะอ้อมไปหาเขา เพื่อจะไปสมารักเรา ที่จริงเราข้างรักคนนะ คือข้างรักคนในเกม Free Fire อย่างเดียว ห้ามเอาเรื่อง ใช่ทำไมไม่ใช่เปิดฝั่งนี้ ตามมา จะอ้อมไปข้างหลังไปหา ใส่เสื้อปีศาจ แล้วเราจะเอาระเบิด หนึ่งลูกกับไอบอ
First blood.
อย่ายิง อย่ายิงเขา อย่ายิง no no no
Double kill. Double kill.
มองยองบนฟ้าลง เราจะเก็บให้เขา แล้วเราก็เอาอาวุธไปให้เขาอีกทีนึง นี่คือเราข้างรักศัตรูเกินคาดแล้วเหรอ เฮ้ยอย่ายิงไอ้สล็อต ไอ้สล็อตเราอยู่ตรงนี้ ไอ้สล็อตไปกันนะปิ้วหายใจว่าไอ้แค่ ในไอ้สล็อตเต้นนี่เต้นไม่ได้ไม่ได้เสียไอ้สล็อตมา มองมามองบนแป้นดึงแต่ ยงจงใจอย่าแบบที่มาบอก
First blood. Double kill. Triple kill.
เก็บสี่ตัว ใช่ไหมวะสามตัวเลยสาม ปวดเอาเรื่อง คือมันเนี่ยจะมากับลุมเราอีกสองตัวใช่ไหมแล้วก็เอาปืนเนี่ย แบบเนี้ยแล้วมันก็แบบปุ่มแตกไปคนละแถวคนละแถวเลย แล้วก็ชอบดีนะ โอ้ทำไมพวกนายต้องยิงคนเสื้อที่เราอยู่ใกล้ๆที่ย่อให้อ่ะพวกนายใจย้ายพวกนายไม่มีสมาธิพวกนายใจย้ายพวกนายเป็นคนใจย้ายที่สุดเลย เราไม่น่ามาเล่นเซิร์ฟนี้เลยอุตส่าห์จะมาเล่นเซิร์ฟรหัสเก่า มาเล่นรหัสใหม่ กากกว่านี่อีก แถมสนุกด้วย กากแต่สนุก เจอกับบอทกระจอกกระจอกเยอะ มองมามอง ง่าย พวกนายมีใครก็ได้มาชุบเราหน่อยอยู่ตรงศัตรูอ่ะอยู่บ้านศัตรูมาชุบเลยเขาไม่ยิงเราหรอก มาชุบเราเลยอย่ายิง ทำไมต้องยิงเขาด้วยอ่ะ ไม่กัน อย่ายิง อย่ายิ
Double kill.
ง ยิงทำไมไอสัตว์ จะเอาเข็มไปด้วยไหม กิบที่ยงกยยงจงจันจะกบกิมมา น้องนาน้อง นี่จะขอเราแต่เขาแต่งงานน่าโปจะโปจะโปจะโปโป
First blood.
โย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 อายุว่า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  เนี่ยโอ้ยาโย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  เย่เย่ ยิมมาโบ ไอ้สัส ยา เออของตรงนั้นน่ะนายของตรงนั้นน่ะมันมีของดีนะมันมียาด้วย มีของเยอะเลยปืนชาร์จด้วย เออตั้งไอ้วกันนั่นน่ะกันของเรา เออกันอ่ะมันมีของเยอะอยู่ ใครเก็บล่ะ
Triple kill.
แอกหน่อยแอกหน่อยไอ้สัตว์